บั๊กเหรอ
เห็นมั้ยนะ
ปัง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 ไอ้สัตว์ปังพ่อ
อ้าวอ้าวอ้าวอะไรนะ อ้าว
เอามาที่สอง ผมว่าพี่ได้
เฮีย
part สองอะ
อ้าว
อ้า
อ้าว
ว
อ้า
ไฟดับหมดเลย
อ้าว
เย้แม่คุยสัตว์
อ้าวกูทำไงต่อ
ผีท่อไอ้
เอ๊ะ
โอ้ เอาหมดทุกคำ
ผีเฮียที่ตกท่อแตก เฮียกู
เย้แม่แล้วกูโดนดึงโทษ
โดนดึงลงมาในท่อแล้ว
พ่อมึงเป็นอิฐหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไปพี่ผมว่าต้อง
ใช่ปะ
part สองว่ะไอ้เหี้ยยาวจัดอ่ะ
เอา
เออ
เออ
ต่อเลยปะล่ะ
ก็สวัสดีใหม่แล้วเดี๋ยวไม่งั้นก็อาจจะไม่เอา
เออต่อเลย ไปไป
ไม่ต่อเลยต่อเลยยาวๆไม่คัด
อย่าไม่คัดเลย
เออ
พี่ตรงนี้มีอะไรให้หมุนด้วย
ไหน
กูหมุนละ
เออ
หมุนเอาพี่หมุนไปแล้ว
อ้าว
อ๋อนี่ไงพี่มันให้หมุนวาล์ว
อะไร
ให้ครบเห็นไหม
หมุนหกวาวใช่ไหมแยกกันหาดีกว่าไหม
หาวาล์ว เออใช่
ไม่ต้องแยกแล้วกันเฮียกูกลัว
ไปแยกกันหา ไอ้กูไม่ต่างกันไปไอ้เหี้ย
แยกเฮียเอ้ยมาแล้ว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 จ้า
พี่ พี่กูขึ้นไม่เป็นกูขึ้นไม่เป็น
มาแล้วจ้า มาไอเตรีบมา
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เฮีย
อยากรู้อ่ะอยากรู้อ่ะเอาไปคุยกับมันดิ
อยากรู้ อยากรู้ก็ไปดูดิ
พี่ก็ลงไปคุยกับมันดิ
ยาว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 
มึงก็ลงไปสิอยากรู้อ่ะเฮีย
ไปคุยกับมันดิ ลงไปคุยกับมันดิ
มันอยู่ข้างล่างนะแบงค์ไปดิเฮีย
อยากรู้ไหมอ่ะ
ยังไม่เอา
อะไร
ไม่อยากดูกูไม่อยากรู้แล้ว
เฮ้ยใครผลักกู
นี่ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ผัก
ห้ามลงมันขึ้นบกไม่ได้หรือเปล่า
ไม่รู้ดิ
ขวาร้ายซ้ายดีไปเป็นอะไร
ไปดูพี่แบงค์จะรีบวิ่งไปไหนวะไอ้เหี้ย
อันนี้เลย ไอ้เหี้ย
ก็เดินไม่ได้วิ่งเลย
วิ่งเหี้ยตั้งหนาช้าๆก็ได้
เฮ้ยนี่
อะไรอะไรอะไร
ว้าว
มึงว่าผีมายัง
เวทมึงบัง
มึงว่าผีมายังมึงว่าผีมายัง
เฮ้ยสัตว์ มึงจะตะ
มึงว่าผีมายัง
มึงจะพูดเสียงดังทำไมล่ะไอ้ขี้กูตกใจหมดไอ้สัตว์
ซ้อมซ้อมซ้อมไว้ซ้อมไว้
พี่
อะ ว่า
ทำไมผมได้เสียงแมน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 ตลอดเลยวะไอ้เหี้ยเหมือนใครกำลังมาเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยพี่ขึ้นยังไงวะ
ขึ้นยังไงแบงค์อ๋อขึ้นละ
วันนี้ กูขึ้นก่อนกูขึ้นก่อน อ๋อคือถ้าเราอยู่ในน้ำนานมันจะตามเราปะ
ไม่รู้สิ
เออพี่แบงค์เดินอยู่ในน้ำนานๆ
ไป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 
เฮ้ยวาววาวเดี๋ยวไปปิดแล้วอ่ะ
ไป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 
ไปดู
ไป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 
หมดละ
อีก3 อันนี้
อีกสามมันอีกสามมัน ไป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 
ไปต่อไป
ทำไมกล้องมันเข้าเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆวะ
พี่มันไม่มีทางขึ้นเลยวะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูขึ้นแล้วกู
เหี้ยอะไรวะเหี้ยอะไรวะ เหี้ยอะไรวะ
ขึ้นก่อน
เหี้ยอะไรวะขึ้นอีกขึ้นอีกสัตว์ขึ้นอีกควายพ่อมึง
กูขึ้นท่อแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ไปทาง
โทษท่อเลย พี่จะไปไหนวะ พี่จะไปไหนวะ
นู่นน่ะ นู่นอยู่
นี่
พี่นิกโดนไล่อยู่พี่นิกโดนไล่อยู่
โอ้ยเหี้ยเรา
โดนไล่อยู่พี่นิกขึ้นแล้วพี่นิกขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วกูไปว่ามันจะมาหากูดีกูขึ้น
พี่นิกอยู่กับผีเนี่ยพี่นิกเอ้ยพี่อยู่ข้างพี่อยู่ข้างขวากลับมาก่อน กลับมาก่อนมึงกลับมาก่อนกลับมาก่อน
พี่ขึ้น
กลับมา กลับมา พี่อยู่ข้างขวา
พี่มึงจะเกี่ยวยืนบังหาพ่อมึงอะ
ไอ้เหี้ยเร็วอยู่นี่กูอยู่นี่ เนี่ยหันมาเนี่ยเจอพี่นิกกันเนี่ยหันมา
เอ้ย
หลังเอ้
ข้างหลังพี่เหรอ
เนี่ย
ข้างหลังเหมือนพี่มีใครตามอยู่อะ
กูอยู่กับผีเหี้ย
ไม่มี
ไปแล้วกูขึ้นเลยเนี่ย
ไปไหน ผีมันอยู่ข้างมึงอ่ะมันบั๊กไปแล้วนะไอสัตว์ไม่เชื่อกูว่าผีบั๊กไปแล้ว
นี่ไงพี่
บั๊กเหรอ
เห็นไหมน่ะ
บัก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 พ่อมึงไงสัตว์บักพ่อมึงอะ
โดนกูหลอก
ต้องขอ
โดนกูหลอกมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ย
บักพ่อมึง
ไอ้เหี้ยโดนกูหลอก ไอ้เหี้ยเตะโดนหลอก
บักเออมันบักมันบักบักพ่อมึง
ไปเตะปะ
อยู่ด้วยกันเลย
ไปเตะ
เร็วเลยพี่
เดือดอีกเอ้ยสัตว์
เหลือ อีกสองเหลืออีกสอง
ห้องใจ
ว่าไง
เหลืออีกสอง เหลืออีกสอง
มึงวิ่งเลยมึงวิ่งเลยกูเล่นกับผีอยู่
พี่แม่งหนีโคตรเร็วเลยเหี้ย
เฮ้ย skill วิ่งกูที่หนึ่งอยู่เลยสัตว์
โคตรแม่งอ่ะ
แม่งเหลือหนึ่งแม่ง
พี่ไม่สนใจใครเลยสัตว์
ตายกูตายกูตาย กูตายเพื่อนกูตาย
ดีใจนำ
เหลืออีกหนึ่งอ่ะเหลืออีกหนึ่งอันเหลืออีกหนึ่งวาว
หนึ่งวาวใช่ไหม
เออ
ได้
สัตว์มันคุย เนี่ย
เรื่องอะไร
ไอ้สัตว์
กูไม่ชอบมันเลยอ่ะ มันมองไม่เห็นอ่ะ
นี่อยู่นี่เอายังไงเนี่ย
หมุนยังหมุนยัง
เจเต้อยู่ไหน
อยู่กับผีไอ้สัตว์ไม่ได้เลย
โอเคเต้ดึงผีอยู่โอเคไปอ่ะ
เหี้ย
กูตาย
ชิบหายละ กูต้องโดนป่ะ กูต้องโดนด้วยป่ะ
พี่มาอยู่มาอยู่มาอยู่
สวัสดีครับน้องชาย
ไปไปไป
พี่เห็นด้วยเหรอใครอ่ะ
ไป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 
พี่เห็นด้วย ไอ้พี่
ว้าว ว้าวว้าวเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยกูแตก
ไอ้ทางตัน
เตะเห็นแล้ว <laughs> เห็นแล้วไหมตรงนั้นเมื่อกี้ผ่านหน้ามา
ปล่อยให้มันเดินไปไกลๆก่อนพี่ปล่อยให้มันเดินไปไกลๆก่อน
<laughs>
ปล่อยให้มันเดินไปไกลๆก่อนให้มันมองไม่เห็นมันก่อน
ปล่อยไปปล่อยไป
เดี๋ยวมันก็วิ่งมาเหรอพี่
เออ นี่แม่งรอแม่งอยู่นั่น
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
นั่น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 
นั่นไงนั่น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 พูดไม่ฟังไงพูดไม่ฟัง
นั่นไอ้เหี้ย เออไม่ฟังไงมึงอะ
บอกอยู่แม่ง
ไม่ฟังมึงอะไอ้เหี้ยจะถอนผมงอกแม่งเลย
เอาเฮ้ย เดี๋ยวกูให้แค่ละสอง
ให้มันเดินไปไกลๆก่อน
เอ้ ยไปก่อนดิเหี้ยค่อยไป ไปยัง มันไปยังดูดิ ไปแล้วไปแล้ว
มองหาทางอุ้ยสัตว์ อ๋อไม่มีอะไรเหี้ยใครผลักกูไอ้สัตว์
ไปยัง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
รีบวิ่งหาทางขึ้นเลย
เออ
หาทางขึ้นหาทางขึ้น หาทางขึ้น
ขึ้นนี่นี่นี่ขึ้นนี่ ไปปะไปได้ปะไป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 
ว่า อุ้ยเหี้ย
ว้าว โอ้กูโดนต่อเลยกูโดนต่อเลยไอ้เหี้ยกูโดนต่อเลยสัตว์ เหี้ยว่าไงแบงค์ไอ้สัตว์
ไอ้ดี
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เป็นตากลัวชิบหายเลยสัตว์
อ่ะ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 
เออ
จ๊ะเอ๋
สวัสดีสวัสดีจ้าเอง
ครับ สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยกูสะดุ้งเลยสัตว์
สวัสดีครับ จ๊ะเอ๋เอ้ยเอ้ยขึ้นไปดิเอ้ยเอ้ย จ๊ะเอ๋
พี่มันจะไปหาพี่นะระวังระวัง
มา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 แล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหวิ่งโคตรเร็วอ่ะวิ่งโคตรเร็วอ่ะ
ไอ้เจ๊แบงค์มองหน้าพี่อยู่ ไอ้เจ๊แบงค์มองหน้าพี่อยู่
คือโคตรไวเลยสัตว์
เอาว่าเรารอให้มันไปไกลๆไปแล้วพี่ค่อยวิ่งมาหาผมไป
เอ้ย มัน
ว่า
แค่ไม่อยู่มันแค่พวกพี่อยู่ไอ้เต้วิ่งไปเลยเต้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 วิ่งหาเลยเต้วิ่งหาเลย
วิ่งหาเหี้ยเลยพี่กูลงน้ำแม่งวิ่งอย่างไวอ่ะ
มันแคมป์พวกพี่อยู่ ไปแล้วไปแล้ว
แหมเตะละ
ไปแล้ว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 ไปหาเต้แล้ว
แคมป์พวกพี่อยู่ไอ้สัส
เอ้ ยไปแล้วไอ้เหี้ยยายสปีด
แคมป์พวกพี่อยู่
อุ้ยเหี้ย
ไอ้ยายสปีดในท่อไอ้เหี้ย
ไป
แคมป์พวกพี่อยู่แล้วกูที่เดินมานี่ใครอ่ะไอ้เหี้ย
เอ้ ย เตะอะวิ่งมาหาของละ กูว่าอยู่อย่างเงี้ย
ไม่ถามว่าชื่อกู
กูว่าอยู่อย่างเงี้ยทั้งคืนอะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยตายตายไอ้เหี้ยเตะตายละ ไปไหมไปไหมเดี๋ยวกูพาไป ไปไหม
ไปดิพี่วิ่งไปก่อนดิอ่ะพี่วิ่งไปวิ่งตามมา
ใจป่ะ ใจป่ะ
อ่ะวิ่งตามเลย
ไปไปไอ้เหี้ยแบงไปนะ
อ่ะ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยทางตันนี่
ไป
ทางตัน
ขึ้นก่อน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  ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
อืม
ใจ
ยิบแม่ยิบแม่
ใจ
พี่ข้างหลัง
ใจ
โคตรไวอ่ะ
ใจ ใจ
ไหว
ใจ ไอ้สัตว์
เหี้ยโคตรไว
ใจ ใจ
มันน่ากลัวจริงนะไอ้เหี้ยเนี่ย
นี่โคตรโคตรโคตรไวโคตรแว้นไหนยี่ผี
แว้นจริงเหี้ยแว้นจริง
ไอ้เหี้ยแล้วมันทอลั่นได้ไงสัตว์
โทษ
ไอ้เหี้ย แม่งใส่เครื่องคาบูไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งผ่าท่อด้วยสัตว์
ไปไกลแล้วพี่ไปไกลแล้ว รีบวิ่งเลยรีบวิ่งเลยรีบวิ่งเลย
ไปเลยใช่ไหม
วิ่งเลยทางตันใช่ไหมทางเนี้ย
ไปดิเหี้ยไอ้ทางตัน ไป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 ขึ้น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 มาจัด ฮ่า
ใจเย็นๆนะโยมใจเย็น
ฮ่า
ทำไมหลวงพี่เลยครับหลวงพี่หลวงพี่
ฮ่า
ห้ามเอาขาติดน้ำเลยนะ
กลัว
แม่งหัวโล้นไม่เห็นมันกลัวเลยวะไอ้เหี้ย
ไป มาแล้วมาแล้ว
ไป
มาแล้ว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 ขึ้นไปดิลงอ่ะพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย
กูบัง กูบัง
ไอ้เต้สัตว์ แล้วไอ้แบงค์เชือกไหมไอ้แบงค์เชือกไหมไอ้แบงค์โดดลงไปตายไอ้เหี้ย
กูเนี่ยไอ้เหี้ย
มันต้องไอ้ผีเหี้ยนี้ต้องมีคนสะดุ้งบ้างไอ้สัตว์
น่ากลัวได้ไงตอนเนี้ย
มึงคิดเห็นมึงอยู่ในท่อไอ้เหี้ย
ไปเปล่าไปเปล่าสนใจเปล่าเต้
เป็นหนึ่งพี่หาทางขึ้นก่อน ลองหาทางขึ้นก่อน
เออ อุ้ย มีทางขึ้นอยู่มีทางขึ้นอยู่
ไหนวะพี่ไหนวะ ไหนทางขึ้นพี่กูเจอแล้วพี่กูเจอแล้ว
เจอเอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเต้ขึ้นมาเต้ขึ้นมาเต้เต้ขึ้นมาเต้เต้ขึ้นมาเต้มาแล้วเต้ ยัง ซ้อมซ้อมซ้อม
ไอ้ควาย
ซ้อมไปซ้อมไป
ไอ้เหี้ย
ซ้อมไปซ้อมไป ได้อยู่ไหม ผีมาไหมไอเต้พี่เอาขึ้นก่อนเถอะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อได้อยู่อ่ะ โอเค
วิ่งตรงมาวิ่งตรงมา
อยู่นะ
พี่ไม่พี่หลัง
ไอ้เหี้ย ไอ้เต้ ไหนบอกขึ้นไม่ได้ไง ไหนบอกขึ้นไม่ได้ไง
โดนกูต่อ
ไอ้เต้หลอกกู
พี่ว่าขึ้นได้ไหม
อ่า สัตว์
เออ เห็นไหมไอ้เหี้ย
อ่า
หายากจังวะไอ้เหี้ย
อันสุดท้ายอยู่ไหน
เอาไอ้สัตว์ พี่ไม่ให้พวกกูล่อไอ้เหี้ย
เออ
สู้ๆครับน้อง สู้
เออไม่ไม่คือไอ้ทางนี่มันยัง
สู้สู้เฮียอะไร
คือไอ้ทางนี่มันยังหลอกเราได้เว้ย คือถ้ามันอยู่ใกล้ๆเรามันยังขึ้นมาหลอกเราได้เว้ย
เอออ๋อ
เฮ้ยเขาตกน้ำนี่หว่า
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา
นี่ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
มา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 ขึ้นมาดิขึ้นมาดิเออ ไอ้ยี่แบงค์ตายละ ไอ้ยี่แบงค์โดนแล้ว
แล้วใครมึงแล้วมึงหยุดทำไม มึงหยุดทำไม มึงหยุดทำไม
ไปไหนละ ไปละ เฮ้ย
พี่ว่าไอ้พี่ว่ามันหยุดทางที่มันเดินเข้าไปปะวะ
ฮะ พี่เอาใหม่วะพี่น่าจะวิ่งไปหาแบงค์
ไม่พี่แบงค์ตายไอ้เหี้ย
อ้าวนี่ไงไอ้แบงค์อยู่นี่ไอ้สัตว์ตอนวิ่งไปหาแบงค์กูก็โดนได้ดิ เฮีย เดี๋ยวกินน้ำก่อนนะ
พี่คิดว่ามันผมว่า นะ
ว่าอะไร
ๆแหม
ผมว่ามันเออพี่แบงค์เลี้ยวนั่นแหละเลี้ยวซ้าย
ไหนเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้ายไป
พี่ไม่ใช่เลี้ยว
อ้าว
เราฟังพี่เราฟัง เราฟังเสียง อ่ะตายแล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้ยตาย
เรียบร้อย
โดนแคมป์ไปดิเหี้ยโดนแคมป์ไปสัส
เรียบร้อย
เฮ้ยมันขึ้นบกได้เฉยเลยสัตว์
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว แล้วอยู่ในรูเนี่ยนะ ดีไปเลยเหรอ
มันวิ่งเร็ว
จะไปเลยเหรอ
แม่งเอากูเหี้ยมันเอากูมันเอากูเหี้ยมันเอากู
เต้วิ่งเลยมาจังหวะนี้เลยเต้ไป มันไล่แบงค์อยู่ อ้าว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 ไอ้สัตว์ไม่ไล่แบงค์นี่หว่าอ้าวอ้าวอ้าว
ไอ้พี่แบงค์ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ละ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 
กูขึ้นไม่ได้กูขึ้น
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไอ้เต้ขึ้นมาเต้เต้ขึ้นมาเต้ขึ้นมาเต้ขึ้นมา ไอ้ควายเอ้ยแล้วกูจะไปกันยังไง
จะทำตัวกลัวได้ปะ
เออ
ดู
เฮียไอ้แบงค์นี่แม่ง
ไอ้เหี้ยผีขึ้นมาได้ด้วยแต่กับมันมีบันไดไอ้เหี้ย
อย่าทำกลัวอย่าทำตัวกลัวได้ปะ
ตาย
เออเฮียไอ้แบงค์อย่าทำตัวกลัวได้ป่ะจริง ไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ยพวกมึงหนีอ่ะ
แม่ง
ไอ้
อะไร
แล้วใครมันหนีเข้ามาเนาะ
พวกกูไม่ได้กลัวอะไรพวกกูวิ่งล่อผีอยู่เนี่ย
เออจริงพวกตั้งหลักเฉยๆตั้งหลักให้มันขี่ตามไงแล้วไอ้พี่วิ่งหนีไงแต่พี่
เออ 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 ใช่ใช่
อ๋อ
กลัวไง
เออ เออพวกกู
นี่
เรียกผีให้น่ะพวกกูก็ล่อผีอ่ะมึง
เออไอ้พี่วิ่งไปหาต่อไง
เออใช่ พวกกูก็ล่อผีให้มึงวิ่งไปหาต่อ
นี่แหละ
มึงแม่งโอ้ยแบงค์รับไม่ได้วะ
กูอะรับไม่ได้
ไอ้เต้ไอ้เต้
กูขึ้นไม่ได้ อะ
โล
ไอ้คุยเฮ้ย
ร้อยเตะร้อยเตะ
ไอ้เหี้ยไม่ตรงกลางอ่ะ
ร้อยเตะร้อยเตะ ใช่ใช่ใช่
ผีอันนี้ไม่งโคตรเหี้ยเลยสัตว์
เออวิ่งไม่หยุดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเราเหลือแค่เดียววาวเดียวเลย
เออ
ผมว่ามันต้องเลี้ยวซ้ายไหมเรายังไม่เคยไปสำรวจซ้ายเลยไหม
วันเดียว
ใช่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 
แต่เป็นซ้ายส่วนมากผีมาแล้วพี่ ไอ้ยผีหายไปไหน
ไปแล้วแหละ
ไปดูดิ
เออไอ้เต้มาเต้เร็ว นี่มา
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน
โอ้ยผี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 มาผีมา
กูขึ้นแล้วกูอยู่มิดท่อเลยพี่หลัง
ไอ้เหี้ยกูโดนไอ้เหี้ย
กู
พี่มิกมันไปหาพี่ต่อพี่ลาโก
กูมอบเลยกูมอบเลยกูก้มหน้ามอบเลยกูก้มหน้ามอบเลย ไอ้สัส
สวัสดีเพื่อนนิก
พี่มัน
เอา
สวัสดี
สวัสดีครับ
พี่มันวิ่งไปหาพี่หรือเปล่า
สวัสดีเย็นเป็นสหาย
พี่รอให้ได้ปะ พี่รอให้ได้ปะ
รอได้แล้วหาวาวเจอยังอะ
ไอ้เหี้ยมันมาเลยมันมาเลย
เตะมันมาแล้วเตะไอ้แบงค์มันมาแล้วไอ้ฉัด
ไปดีดี
ไอสัตว์วาง
เตะไปแล้วเตะเตะไปแล้วเตะ
นี้หมุนแล้ว ขึ้นแล้วพี่ขึ้นแล้ว ได้
นิกไปนิกนำนิก
นะ
รอหน่อยรอหน่อย
แบงค์ไอ้เฮียเอ้ยมาดิสัตว์บอกกูนำแล้วอยู่นิ่งๆพอมึงอะ
กูปิดตาเลยสัตว์ กูปิดตาเลยสัตว์
แบงค์มาตามมา
เฮ้ยมันวาวอ่ะมันยังมีไปต่อได้เว้ย
เดี๋ยวพี่หาวาว
ตันไอ้เหี้ยนิกทางตัน
เดี๋ยวพี่หาย
มันต้องเลี้ยวซ้ายเว้ยเลี้ยวซ้ายพี่เลี้ยวซ้าย
อ๋อ
ไอ้นิกทำทางตันเพื่อนมึงจำไม่ได้เหรอ
เออ
ไอ้ที่นิกผีแม่มึงนิกผี
มาแล้วมาแล้ว
พี่
แม่มึง
มาแล้ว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 เหี้ยอ้าว
ไอ้นิกตาย ไอ้นิกตาย
พี่วิ่งไปผมรอเองพี่วิ่งไปผมรอเอง
ไอ้เหี้ย แม่ง
พี่มันวิ่งไปหาพี่คนเร็วเลย
ผี ผีผีผีไป
ไวจริงไวจริง ผีไวจริง
เฮ้ยมัน ทำได้คนเดียว
เออ มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยกูโดนแล้วเนี่ยเนี่ยดูทรงละ
พี่ช่วยพี่กูขึ้นไม่ได้
เนี่ยดูทรงแล้วมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยกูตาย
ไหนเห็นไหมเนี่ยมาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
มันมามันไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว เดี๋ยวกูรออยู่จุดเกิดนะ
พี่มีแกกลัวอยู่พี่
เดี๋ยวกูรออยู่จุดเกิดเดี๋ยวกูรออยู่จุดเกิด
โหรออยู่จุดเกิด
จุดเกิดที่ไหนไหมจุดเกิดดีเหี้ยไม่รู้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว หากูละมาหากูละ ใจเอ๋ตัวเอง ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วไปไปไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปแล้ววิ่งกลับมาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา ดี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 วิ่งกลับมาวิ่งกลับมากลับมาดิ มาเมีย
อย่าบอกนะอย่าบอกนะมันไม่กลับ
มันไม่กลับใช่มันไม่กลับมันไม่กลับ
บอกกูทีบอกกูทีว่ามันกลับ
ใช่ใช่มันไม่กลับ
อยู่พี่ อยู่พี่
มันเห็นไอ้แบงค์มันเลยวิ่งไปหาไอ้แบงค์
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วผีไปแล้ว
เออ
ไปทางไหนไปหาพี่มิกหรือไปหากูพี่
ไปหามึงอะ
รู้ไม่รู้
โอเคกูรู้แล้วพี่ไม่ต้องบอกกูแล้วกูปิดไฟเลยสัตว์
มอบเลยปะ เอ้
กูรู้แล้วมันมาหาใคร
ไอ้สัตว์
ยาวมาก
สวัสดีครับ
คือมันตามได้แค่คนเดียวเว้ย
เออ
อ่ะคือเดี๋ยวผมจะรอแล้วพี่
รอ เดี๋ยวรอ มาละ
อ่ะรอแน่เอ้ยหน้าสวยเชียวนะ
พี่มาไม่ได้
เออ
พี่ขึ้นไม่ได้อะดิว้าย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 
เนี่ย
ไอ้ตี
คิดไปมันขายาวมากไอ้เหี้ยแล้วมันวิ่งโคตรเร็วเลย
ไอ้สัตว์ขาไม่ยาวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่หาไม่เจอสัตว์เลยไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยวาวอีกกัน
ใช่ว่าอย่างนี้อยู่ไหนอยู่ข้างหน้าเราหรือเปล่าเต้เต้มานี่ก่อนเต้มานี่ก่อนเต้
ใน
ไอ้เต้กลับมามาก่อนอยู่นี่หรือเปล่าอยู่ข้างหน้านี่หรือเปล่าข้างหน้านี่เคยไปยัง
ไม่พี่ไม่ไปแล้ว
กูตายแล้วเพื่อน
รออีกรออีก
กลับมาละ
กลับมาแล้วกูรอเหี้ยอะไรล่ะกูวิ่งหนีสัตว์ เอามาวางแผนไหม
ไอ้ เราวางแผนก่อนไหมเราวางแผนก่อนไหม
เรากลับมาวางแผนไหม เราวางแผนเหมือนไอ้วิชายไอ้ครูนั่นไอ้วิชายนั่น
อาจารย์เยี่ยเลยนะ อ๋อ แล้วอยู่ยาวเลยไงแล้วอยู่ยาวเลยไง
มึงไปดิพวกกูจะวางแผนกัน
แล้วแกอยู่ยาวเลยไงแกฟัง
ไป ไอ้สัตว์
แกเอามึงไปด้วย
คือเอาคือเอา
ไอ้เหี้ย
ฝั่ง ซ้ายสุดคือไปแล้วนะคือไปแล้วคือไม่มีที่อะไรเลย เหลือแค่ทางตรงกับอีกฝั่งนึงไม่รู้ว่าฝั่ง ไปยัง
ฝั่งข้างหน้าเนี่ย
อ่ะเอานะ
ไอ้ ตรงคือ
เดี๋ยวผมไปก่อน
มึงต้องตรงสุดเลยอ่ะ มึงคือต้องตรงสุดไปเลยอ่ะ
ไป
ไปเร็วพี่มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาตามผมอยู่
มันเอากูมันเอากูมันเอากูกูตายกูตายกูตาย
ไอ้แบงค์ตายแบงค์ตายแบงค์ตายไอ้เต้ไปไอ้เต้ไปกูรอให้ไอ้เต้ไปไอ้เต้ไปมันจะเอากูมันจะเอากูไปไอ้เต้วิ่ง
วิ่งอย่าหยุดวิ่งอย่าหยุด
ตรงสุดตรงสุดนะตรงสุดเลย
ไอ้เต้วิ่งไปไอ้เต้วิ่งไปไอ้เต้ไอ้เต้หลบเต้หลบเต้หลบ
ไม่มีหลบไม่มีหลบ กูใจพี่กูเจอแล้วกูเจอแล้ว กูเจอแล้ว
หมุนยังหมุนยังหมุนยังเอ้ยเฮียจบสักทีสัตว์ ไอ้เฮียมันต้องวิ่งบล็อกกันน่ะไอ้สัตว์มันต้องวิ่งบล็อกกันน่ะ
น่ากลัวชิบหายเลยเหี้ย
เฮ้ย เฮีย มันต้องวิ่งบล็อกกันน่ะไอ้สัตว์
โอ้ย
โคตรเฮีย
โอ้กูวิ่งสุดใจเลยสัตว์
แม่ง เฮียอะไรวะเนี่ย อ่ะ
เอาเคียไม่จบอีกเหรอวะ
ไอ้เหี้ยยังไม่จบไอ้สัตว์ไป
โอเคโอเคโอเคมามา เอาไอ้เหี้ยใครกดบันไดไปสัตว์ไม่รอเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
รอด้วยดิ
แม่
ชอบเป็นคนนำนั่นเหรอ
ไอ้สัตว์นำจังเลยไอ้เหี้ย มึงเอามึงไปก่อนได้ไหม นำจังไอ้เหี้ย
ไป
คุยไอ้สัตว์ไม่รอเหี้ยอะไรเลย
ไอ้เต้ ไอ้ที่นี่มันน่าโคตรกูน่ากลัวจัดอะไอ้ผีน้ำเหี้ยเนี่ย
เออ
เราลง โอ้ยมันน่ากลัวจริงไงสัตว์
เฮีย
ไอ้มันน่ากลัวเพราะมันวิ่งเร็วเว้ยแล้วมันจำไอ้เหี้ยมันจำสแกร์สัตว์
เออ
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
ออกมาแล้วไง
ถึงบ้าน
กูยังไม่ถึงบ้านกูยังไม่ถึงบ้านอีกเหรอวะ
ต่อวะ
เอา
เฮ้ยถึงบ้านแล้ว
ถึงบ้านละเอ้ยถึงแล้วโอ้ถึงห้องละ
บ้านมึงน่ากลัวยิ่งกว่าโรงเรียนอีกไอ้สัตว์
บอกว่า เนี่ย
เออ
จะบอกว่าบ้านมีผี
เออไอ้เหี้ยเนี่ยผี เอาไม่ใช่เอาแม่
เออ <laughs>
หนู
โม่เฮียวิ่งหนีผีมาบอกเขาไปดิไอ้ควายเขาจะได้พาไปแก้ของไอ้เฮียเขาจะไปอาบน้ำมนต์ บอก กูว่าแล้วผีตามมาห้องเชื่อกู
ผีตามห้องสักพักผีรวมตัวมาห้องหมดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเชื่อกูผีตามมาห้อง เฮียแก๊งอาจารย์อะไรสัตว์เฮ้ยเฮียเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพ่อมึงหายไอ้สัตว์
ไอสัตว์ ตกใจหมดเลยควาย
น้ำเฉย
เฮ้ยอยู่ดีก็จามี
เหี้ยแม่งจะตามก็บอกเพื่อนก่อนดิ เหี้ย
จ้าฝันดีลูก
เอาแล้วนอนแล้ว
อ่ะไม่ได้เกิดขึ้น
มันนอนละ
อ่ากูหลับตาแล้ว
ตื่น
ฝนตกเลย
มาละกูถอยห่างจอละปิดตาด้วย
พี่ตัดอะไรมีอะไร
ปิดตา
เที่ยว ชอบสีแดง
ฝนเลือด
เออตำรวจ
อ
โอ้ยกูบอกแล้วมันตามกูบอกแล้วเอี้ย
ืม
สัตว์
ผีได้ผีแล้วน้ำท่วมด้วยไอ้สัตว์น้ำท่วมปะ
โอ้โห ไม่รู้ไม่ได้ดูปิดตาอยู่
โอ้พี่
ติดหก
<laughs> ลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ลิขสิทธิ์ไหมไอ้สัตว์มันลิขสิทธิ์ไหม
ไม่รู้
กูถามจริงไอ้เหี้ยปิดเสียงก่อนไอ้เหี้ยควาย
จบแล้วไอ้เหี้ย
ไป
จบแล้วไปโอเคนะครับผมนะคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และแชร์เพื่อคุณดูด้วยนะครับผมสำหรับเกมนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
เย้
บ๊ายบาย
โอ้
เออ